สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ นะเมื่อวานนี้นะก็พากันแตกตื่นเนาะนะคะ เห็ดระโงกนั่นเองนะคะเห็ดระโงก ช่วงนี้ก็เขาเรียกว่าฝนตกแดดออกนะคะทำให้เขาเรียกว่าเห็ดระโงกนั้นถึงเวลาที่เขาออกแล้วนะคะก็คิดว่าทาง กกอกนะก็คงจะ หวานปากกันเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าเห็ดระโงกนี่ ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่ามีราคาที่สูงนะคะมีราคาที่สูงกิโลละประมาณเขาเรียกว่า400นะคะ400บาทเลยทีเดียวนะก็สร้างรายได้ให้กับ คนที่อยู่ในแถบที่มีเขาเรียกว่าสวนยางเนาะนะคะที่ ต้นยางนานะคะที่เขามีเชื้อเห็ดกันนะหรือว่าอาจจะเกิดขึ้นตาม ป่านะคะตามป่าตามภูต่างๆนะคะที่มีเห็ดเกิดขึ้นนะคะค่ะนะสมัยที่แอดแอนอยู่ที่กกอกเนาะนะคะก็ได้มีโอกาสได้ไปหาเห็ดระโงกมันมีความสุขมากมันได้เห็นแค่ต้นเดียวเราก็กรี๊ดนะเราก็มีความสุขนะเพราะว่าแถบสุรินทร์เนี่ยมันหายาก มีแต่เห็ดอะไรเห็ดปลวกค่ะเห็ดปลวกนะคะที่เราเคยเห็นนะคะแต่ว่าเห็ดเนี้ย เห็ดระโงกเนี่ยมันหายาก <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นเห็นแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีใจนะ มันเห็นแล้วมันตื่นเต้นใช่ไหมมันตื่นเต้นน่ะนะ ใครไม่ตื่นเต้นไม่เป็นไรแต่แอดแอนตื่นเต้นนะโอ้โหเหลืองอารามเลยต้นโอ้โหยิ่งถ้าแบบเห็นแบบกองกระจุกนะเราก็เวลาไปเก็บนะเราก็จะไม่ต้องกรีดเสียงดังนะคะเดี๋ยวเรากลัวคนอื่นมาแย่ง ถ้าเราเห็นปุ๊บเราก็ต้องเงียบๆนะค่อยๆเก็บไปนะแต่ถ้าเราโอ้ว้าวว้าวอะไรเงี้ยโอ้โหเดี๋ยวคนอื่นวิ่งมาแย่งเรานะ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้จะมีเห็ดขึ้นอีกไหม ไปแอบส่องเฉยๆนะ จะเป็นหนึ่งต้นนะคะที่มีเห็ดระโงกนะคะออกทุกปีนะคะเนี่ยออกทุกปีเลยเพราะว่าเราจำได้ต้นนี้นะคะ ต้นนี้นะเป็นต้นที่เขาเรียกว่า แรกเริ่มเลยนะคะที่ทุกคนมาที่นี่นะบุกเบิกครั้งแรกเลยนะคะเราก็จะเห็นต้นนี้เนาะเป็นต้นนี้นะคะที่เขาเรียกว่า สร้างความแตกตื่นฮือฮานะคะ FC เจอแล้วเจอแล้วเราเจอแล้วเราเจอแล้วเรา โอ้โห FC อย่าบอกใครอย่าบอกใครอย่าบอกใครนะอย่าบอกใคร FC อย่าบอกใคร เวลาเราเจอเห็ดนี่เราอย่าพูดเสียงดังนะเราพูดเสียงดังไม่ได้นะเดี๋ยวจะมีเขาวิ่ง จุด ดูนะทุกคน เหลือง เหลืองอร่ามเลย นี่นะ ว้า โอ้ยดูมันขึ้นนะ FC ดูมันขึ้น นี่นะคะ มันขึ้นใหม่อีกแล้วนะ มันขึ้นใหม่อีกแล้ว FC โอ้นี่ไงนี่ไงมีเห็ดนี้ด้วยโอ้ยนี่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 โอ้ยนี่มีเห็ดนี้ด้วยนะคะ FC นี่ขนาดผ่านไปแค่1 วันนะ ค่ะผ่านไปแค่1 วัน เดี๋ยวเขาเรียกว่าต้องเอาไม้เขี่ยเนาะ เขาเรียกว่าต้องเอาไม้เขี่ยนะปาดพี่น้องนี่ ปาด พี่น้อง ดูดูดูอันนี้เชื้อมันนะนี่เชื้อมัน นี่นะคะ นี่ขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้วปาดดูนี่ดอกใหญ่มาก ดอกใหญ่มากเลย นี่นะคะ ปาด FC ดอกใหญ่มาก เมื่อวานนี้เขาพากันมาเก็บไปแล้วเนาะ มาเก็บไปแล้วนะคะแล้วก็ไปแกงแล้ว นะคะเดี๋ยวเราเปิดโต <laughs> อ่ะปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้ FC ปิดไว้ ปิดไว้นะคะปิดไว้นะ อ่ะนะคะปิดไว้ เราเอาใบไม้ปิดไว้นะ <laughs> อ่ะนะอ่ะปิดไว้ <laughs> นี่นะคะก็เป็นต้นพาด FC นี่ไงมันขึ้นอีกแล้วมันขึ้นอีกแล้ว นี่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  นี่มันขึ้นอีกแล้วทุกคนนี่ไงนี่พี่น้อง ว้าว ว้าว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 อีกหนึ่งดอกแล้วนะคะทุกคนนี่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 ว้าวสวยมากเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวดูซิมีอีกเปล่า นะเอสเอ็นเห็นแบบนี้เอสเอ็นก็ไม่ได้เก็บนะ ไม่ได้เก็บนะคะเดี๋ยวให้ยาชีมาเก็บ ให้ยาชีมาเก็บไป นะคะ เราก็แค่มาดูนะคะสร้างความตื่นเต้นให้กับ FC เท่านั้นนะคะ นะเดี๋ยวเอสเอ็นรอซื้อนะรอซื้อ นะรอซื้อนะคะ เฮ้ย เพราะว่าจะออกเต็มเลยนะ โคนต้นนี้เลยนะ FC นี่ค่ะ เขาเรียกว่าต้นไม้นะต้นนี้เลยนะคะเขาเรียกว่า ต้นยางนานะต้นยางนานะก็จะมีเชื้อนะเปิดมาโอ้นะคะ FC เอ้ยนะคะ เห็ดระโงกเต็มเลยนะคะ เขาจะมีเชื้อเห็ดของเขาอยู่นะคะค่ะ อ่ะอุ๊ยตื่นเต้นอุ้ยอะไรแดงๆอะไรแดงๆพาด นี่ไง FC นี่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 ไง FC นี่ เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว นี่ นี่นะคะ โอ้ นี่ค่ะเห็ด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  เห็ด เห็ด เห็ดแดงเห็ดแดง เห็ดแดงนะคะ โอ้นี่แหละเขาเรียกว่า ความอุดมสมบูรณ์เนาะนะ ความอุดมสมบูรณ์นะของต้นยางนา นี่แหละดีนะเอสเอ็นนะมีหลังบ้านมีต้นยางนานะเอสเอ็นจะเอาเชื้อเห็ดนะคะโงกนะคะ มานะคะไว้ตรงต้นนะคะไว้ตรงต้นนะคะ รับรองได้ว่า โอ้โหถ้าเราใส่เห็ดเนี่ยเชื้อเห็ดนะรับรองเต็มเลยนะคะจะออกเต็มเลย เนาะ ยังนะคะยัง นะเราเปิดแล้วเราก็ปิดไว้เหมือนเดิมนะคะ FC นะนี่ก็เป็นความตื่น <laughs> เจอหลายดอกเลยทีเดียว <laughs> เยอะเยอะเยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปบอกเพื่อนๆนะอย่ากรี๊ดดังนะอย่ากรี๊ดดัง หมอไก่หมอไก่ <laughs> เห็นไหมขนาดเก็บเมื่อวานนะวันนี้มันก็ยังขึ้นมาอีกแล้วอะนะคะเห็นไหมถ้ามันได้ขึ้นนะ มันขึ้นแบบนี้ตลอดเลยนะ FC นะโอ้โห นะ เขาเรียกว่า ตื่นเต้นนะสร้างความตื่นเต้นให้นะใครได้ต้นนี้นะก็ถือว่าโชคดีนะใครได้ที่ตรงนี้นะก็ถือว่าโชคดีนะเพราะว่าต้นนี้นะมันจะ เขาเรียกว่ามีเห็ดระโงกให้นะให้ทุกคนนะอันนี้ก็น่าจะเป็นของป้าแล้วแหละ นะเป็นของป้าเนาะเมื่อวานเห็นย่าชินะคะแกงเห็ดระโงกนะคะมาให้ พี่เน่งนะคะน้องเมย์กินแล้วนะเมื่อวานนี้เนาะเมื่อวานนี้ก็ได้ทำการย้ายนะคะ ย้ายที่นะคะที่เคยปลูกตรงนี้ไว้นะคะย้ายไปฝั่งนู้นนะคะเก็บไว้ตรงนู้นก่อนนะบรรยากาศดูต้นนี้นะสวยมากเลย ต้นไม้นะน้องเมย์เขาลงต้นไม้ตรงนี้เอาไว้แต่ก่อน นะสวยงามมากนะคะไปเราตื่นเต้นพอแล้วนะเดี๋ยวเราก็ ไปทุกคน เอ็นก็ไม่ได้เก็บนะไม่ได้เก็บเนาะนะคะเดี๋ยวให้ย่ามาเก็บ <laughs> นะเอ็นนะเขาเรียกว่า ถ้าจะกินนะต้องซื้อเป็นกิโลเลยนะ เป็นกิโลมาเก่งนะเดี๋ยวเรารอค่ะเรารอนะรอเห็ดระโงกนะคะตรงนี้เราก็ไว้ทำคอนเทนต์ไปนะคะไว้ให้สวเขามา ตื่นเต้นกันนะคะโอเคนะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ